วันนี้มาดูทีมงาน ป๋าวีระครับ สวัสดี FC ชาว YouTube ทุกท่านครับ วันนี้แวะมา เยี่ยมเยียนทีมงานอินทรีนะครับ อินทรี แม่ ทีมงานเสี่ยวีระนี่ ใช้แต่ รถรุ่นเจ้ายักษ์เลยครับคันนี้ โกเบโก้ SK 200 ครับ รุ่นนี้นี่ สุดจัดเลยครับ รุ่นใหญ่ครับ รุ่นใหญ่ ร็อกกี้ ตัวนี้นี่ 240 หรือเปล่านะ เครื่องยนต์อ่ะ แอร์เย็นครับ แอร์เย็น รุ่นนี้นะครับ ทีมงานป๋าวีระครับ โรงงานอยู่ที่ ชลประทานห้วยสวายครับ 1,800,000 คิวครับผม ตัวนี้ ไปไป โอ้ เกียร์หลุด เกียร์หลุด แม่ น่าจะยาง น่าจะเป็นยาง 9 นะครับ ยาง 9 อ้าว สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาแล้วครับ อีก ฝากทีมงานของเสี่ยวีระด้วยครับ แม่ ยางใหญ่ๆ แบบนี้นี่ จมยากครับ นี่ครับ ทีมงานอินทรี โอ้โห สุดยอดเลยทีเดียวนะครับผม โตเบโก้ครับ HK 200 คันนี้นี่ เห็นว่า ทำระบบใหม่ครับเซตระบบใหม่นะครับเซตระบบใหม่ทั้งคันนะครับ สมรรถนะความแรงนี่ เรียกว่าสบายๆนะครับโตเบโก้คันนี้ รถเจ้าถิ่นครับคันนี้รถเจ้าถิ่น ทีมงานเสี่ยวีระนะครับ อยู่ตำบลสองชั้นนี่แหละครับมีงานก็ เรียกใช้กันได้ครับผม นี่ ไป เดี๋ยวดู ทีมงานเสี่ยวีระหน่อย มีรถดำกี่คันนะ ร่วมทีมนะครับ เอาตามมาครับ ฮีโน่ สมอนะครับสมอ HO 7D 195น่าจะประมาณ3 บุ้งกีครับ ดู3 บุ้งกีไหม ไป ประมาณ4 บุ้งกี ระยะทาง ลงดินก็น่าจะประมาณ เกือบ700โลนะ ประมาณ700โลครับเฮ้ยไม่ใช่ 700โลครับขอโทษ ประมาณ700กว่าเมตรนะครับ ขึ้นไป เทดินนะครับ ทีมงานนี้สุดยอดครับสุดยอด เสียงโบนี่หวานเลยครับ หวานมากๆ ยังไง FC ทีมงานเสวีระครับผม ฝากกันด้วยครับ เส้นทางการวิ่ง ไม่ไกลเท่าไหร่ครับ ถือว่าไม่ไกลครับแมคโครไม่ต้องจอดรอนานนะครับ ทำงานได้ ทันเวลานะครับประหยัดน้ำมันนะครับผม ฝากกันไว้ด้วยครับ FC พี่น้อง ชาว YouTube ครับผม ฝากทีมงานอินทรีย์ ทีมงานบ้านๆนะครับ รถขุดเจ้าถิ่นครับ รู้สึกว่าเจ้าถิ่นนี่ มีอยู่เจ้าเดียวครับ มีอยู่เจ้าเดียวนะครับก็ มาร่วม ลงขันกันในชลประทานนี่แหละครับ รู้สึกว่าใกล้จะ ถึงปากน้ำแล้วครับ นะ ก็รอแล้วครับผม สงสัยต้องเอาแมคโครเพิ่มครับ เสียงโบหวานครับเสียงโบหวาน วีดวีดวีดเลยครับโบ ตัวนี้น่าจะเป็นโกเบโก้ มักทีรุ่น8นะครับ วันนี้ดินแห้งครับ ค่อนข้างที่จะขุดง่ายนะครับ สวยครับสวย ไป ฮะ เอ้า สวัสดีสวัสดี โอ้ กี่ตักเนี่ย ฮะ
ไม่ได้วิ่งหรอก
ไม่ได้วิ่งเลยนี่
โอ้ ขี้ตมเยอะ
ฮะ
ขี้ตมเยอะ
เออ แล้วถึงไหน จุดตรงไหน
นั่นแหละ หลักนั่นแหละครับ
อ๋อ หลักเขตตรงนี้ก็ถึงแล้วเนาะ
นี่หลักของมันเนี่ย
อ๋อ แล้วฝั่งนี้ล่ะ
อันนี้ก็เหมือนกันครับ
อ๋อ แล้วคุณนี้เสร็จก็ต้องไปนู่น อ๋อ
ว่าคันนู้นเขาไม่ได้ทำไง
คันไหน
คันแคทเลย
ทำไมอ่ะ
คนขับบ่อยู่
เฮ้ย
คนขับกลับบ้านแล้ว
ไม่บอกเจ๊เอาแมคโครใหม่มาลงด้วยอ่ะ
แล้ว
เนี่ย เด็กอีกแมคโครใหม่อ่ะ อ๋อ คันแคทไม่ได้ทำ คนขับไปไหน
เพราะว่าไปขับอยู่บ้านแล้วอะ
โอ้ ก็เลยว่างเหรอ
โอ้ย มีรถดำ
แม่ทีมงานในสุดจัดเลยครับ เอา ขอบคุณ FC พี่น้องที่มาชมนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทีมงานอินทรีย์ด้วยครับ ทีมงานป๋าวีระนะครับผม คลิปนี้ก็จบเท่านี้ครับผม ขอบคุณมากครับ